สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift แหล่งรวมความรู้และรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแสและมาแรงอย่างมากในตลาดโลก รถรุ่นนั้นก็คือ 2026 BYD Seal 5 Mark เยอรมันรถซีดานพลังงานผสมรุ่นใหม่จากค่าย BYD ที่พัฒนาเทคโนโลยีและงานออกแบบไปอีกขั้นสำหรับผู้ที่มองหาความล้ำสมัยทั้งภายนอกและภายในควบคู่กับประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ในทุกการขับขี่ เริ่มจากงานออกแบบภายนอกของ BYD Seal 5 Mark เยอรมันที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัยและล้ำอนาคต ตัวรถถูกออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์อย่างพิถีพิถันเพื่อให้ลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อน รูปทรงด้านหน้าของรถดูโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวคมเส้นสายบนฝากระโปรงหน้าเพิ่มความสปอร์ตทันสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีลักษณะกึ่งปิดช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถพลังงานผสมให้ดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงความหรูหราและความพรีเมียมในทุกรายละเอียด ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและคล่องตัว ส่วนด้านหลังของรถมาพร้อมกับไฟท้ายแบบเลดแบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเสริมด้วยสปอยเลอร์ท้ายในตัวเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและเสถียรภาพในการขับขี่ขณะใช้ความเร็วสูง เมื่อเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสาร BYD Seal 5 Mark เยอรมันจะพบกับความล้ำหน้าในทุกมิติขององค์การออกแบบและเทคโนโลยี ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่เน้นทั้งความหรูหราและความสบายของผู้โดยสาร เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียมปรับไฟฟ้าหลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตที่สามารถควบคุมฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน และจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาให้รองรับภาษาได้หลากหลาย ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางจากผู้ผลิตชื่อดังให้เสียงคมชัดทุกย่านความถี่ BYD Seal 5 Mark เยอรมันใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Dual Mode ซึ่งผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างลงตัว เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดทันใจ รองรับการขับขี่ในเมืองได้อย่างเงียบสงบและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันก็ยังมีพละกำลังพอเพียงสำหรับการเร่งแซงหรือขับขี่บนทางไกล ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติอัจฉริยะที่ตอบสนองรวดเร็วและราบรื่น พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น EV Mode Hybrid Mode หรือ Sport Mode ที่ปรับการทำงานให้เข้ากับสภาพถนนและความต้องการของผู้ขับ ด้านสมรรถนะการขับขี่และความปลอดภัย BYD Seal 5 Mark เยอรมันมาพร้อมกับระบบช่วงล่างที่ปรับจูนมาอย่างดีให้การทรงตัวที่มั่นคงทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนแบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและ Multi-Link ด้านหลังให้ความนุ่มนวลแต่ไม่สูญเสียความแม่นยำในการควบคุม ระบบเบรกดิสทั้ง 4 ล้อพร้อม ABS EBD และระบบเสริมแรงเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันหรือ Adaptive Cruise Control ในเรื่องของความปลอดภัยเชิงป้องกัน BYD Seal 5 Mark เยอรมันติดตั้งระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับกล้องและเรดาร์รอบคัน ได้แก่ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาที่ทำให้การจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านการชาร์จพลังงาน Seal 5 Mark เยอรมันรองรับการชาร์จทั้งแบบ AC และ DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง 80%ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ตัวแบตเตอรี่มีระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวเพื่อรักษาอุณหภูมิให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและยืดอายุการใช้งาน มาพร้อมระบบจ่ายพลังงานย้อนกลับ V2L ที่สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอก เช่นแล็ปท็อปหรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ BYD ยังใส่ใจในรายละเอียดด้านการเชื่อมต่อและระบบอัจฉริยะ รถรุ่นนี้มาพร้อมแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมระบบต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกล การตั้งเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ การตรวจสอบสถานะรถและระบบติดตามพิกัดรถแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้และแนะนำการตั้งค่าที่เหมาะสมที่สุดโดยอัตโนมัติ ในแง่ของความคุ้มค่า BYD Seal 5 Mark เยอรมัน ถือเป็นรถที่ให้เทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกเกินราคาเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพ ความปลอดภัยความประหยัดพลังงาน และความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคใหม่ที่มองหาทั้งความหรูหราและการประหยัดพลังงานในคันเดียว นี่คือหนึ่งในรถยนต์ที่สะท้อนให้เห็นถึงอนาคตของการเดินทางที่ยั่งยืนและชาญฉลาด หากคุณกำลังมองหารถซีดานพลังงานผสมที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัย 2026 BYD Seal 5 Mark เยอรมันคือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆพร้อมการทดสอบสมรรถนะจากสนามจริง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Driving Drift แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ